อธิบดีกรมป่าไม้ได้ปล่อยแถวกำลังพลรื้อบ้านไม้เถื่อนที่ปลูกอำพรางทุกหลังที่มีการอายัดดำเนินคดีสิ้นสุดแล้วในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตำรวจทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางกว่า 500 คนลงพื้นที่รื้อถอนบ้านไม้เถื่อนที่ถูกอายัดในพื้นที่ตำบลเมืองไม้จำนวน 6 จุดรวมทั้งหมด 11 หลังมีไม้สักท่อน 151 ท่อนไม้กระยาเลยท่อน 133 ท่อนไม้สักแปรรูปไม้กระยาเลยแปรรูปอีกกว่า 4,300 แผ่น นายธีรพัฒน์ประยุนสิทธิ์อธิบดีกรมป่าไม้เปิดเผยว่าการรื้อถอนบ้านไม้เถื่อนสร้างอำพรางในครั้งนี้เนื่องจากเมื่อต้นเดือนมิถุนายนเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนำกำลังเข้าตรวจสอบและจับกลุ่มไม้เถื่อนในพื้นที่ตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มสามารถตรวจยึดบ้านที่ปลูกอำพรางไม้เถื่อนและบ้านเถื่อนซุกซ่อนตามบ้านและป่าละเมาะต่างๆจำนวนมากจึงนำของกลางทั้งหมดมาเก็บรักษาและดำเนินคดีทางกฎหมายทันทีและได้อายัดบ้านทั้ง 11 หลังไว้จนคดีถึงที่สุดจึงได้ดำเนินการเข้ารื้อถอนในทันที